สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยจังหู้เช่นเคยเลยนะคะ กับฟ้าสุภพรชูขวัญทองค่ะ ที่มาพร้อมกับเมนูอาหาร แล้วก็วิธีการทำอาหารแบบง่าย ๆนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ลองทำกันด้วยค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ ฟ้าได้มีโอกาสไปทานอาหารที่ร้านร้านหนึ่งค่ะแม้ต้องขอบอกเลยว่าอาหารร้านนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ฟ้าเลยเชิญเจ้าของร้านเธอเนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะคะ แต่ว่าชื่อร้านของเธอนั้นจะชื่อว่าอะไรแหมรอถามเธอเองเลยดีกว่าค่ะ ขอเชิญพบกับคุณเจน ธนชพรเทพทวีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะหลังจากที่วันก่อนฟ้าได้มีโอกาสไปทานอาหารที่ร้านของคุณเจน
ค่ะ อืม
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะเมื่อกี้เกริ่นกับคุณผู้ชมเอาไว้ว่าคุณเจนเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ค่ะ
ชื่อร้านว่าอะไรคะ
ก็สำหรับชื่อร้านนะคะก็ชื่อว่าครัวรักบ้านเกิดค่ะ
ทำไมถึงใช้ชื่อนี้คะเนี่ย
ก็ที่ใช้ชื่อนี้นะคะก็เพราะว่าเจนเองเนี่ยเป็นคนใต้ค่ะเลยคิดว่าอยากจะอนุรักษ์อาหารใต้นะคะก็เลยใช้ชื่อว่ารักบ้านเกิดเพราะว่าสามารถสื่อความหมายได้ตรงตัวที่สุดแล้วล่ะค่ะ
เป็นความคิดที่เก๋ไก๋เลยนะคะ
อืม
แล้วเป็นไงบ้างคะสำหรับช่วงนี้สำหรับกิจการของทางร้านคุณเจน
ก็ตอนนี้ขายดีมากเลยค่ะคนแน่นร้านทุกวันเลยแต่เอ๊ะวันก่อนคุณฟ้าก็ได้มีโอกาสไปทานอาหารที่ร้านไม่ทราบว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างคะถูกปากหรือเปล่า
โอ้โหร้อยจังหู้
อื
แหมด้วยความอร่อยเนี่ยแหละค่ะฟ้าเลยต้องเชิญคุณเจนนะคะ
ม
ให้มาทำอาหารให้เราได้ทานกันที่นี่ ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณเจน นำเมนูอะไรมาให้เราทานกันคะ
ก็สำหรับเมนูอาหารที่เจนนำมาในวันนี้นะคะถือได้ว่าเป็นสูตรเด็ดของร้านเราเลยค่ะก็คือยำตาหวานนั่นเองค่ะ
ยำตาหวานทำไมถึงใช้ชื่อว่ายำตาหวานคะเนี่ย
อืม ก็ที่ใช้ชื่อนี้นะคะก็เพราะว่าเราใช้ผักบุ้งเป็นวัตถุดิบหลักค่ะ
อ๋อฟ้าเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ผักบุ้งเนี่ยทานแล้วจะทำให้เราตาหวานใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แต่เอ๊ะวันก่อนที่ฟ้าไปทานที่ร้านคุณเจนเนี่ยยังไม่มีเมนูนี้เลยนี่คะ
อ๋อก็เพราะว่าเป็นเมนูที่เราเพิ่งคิดขึ้นมาใหม่นะคะแล้วตอนนี้ก็ขายดีทีเดียวละค่ะ
ชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่าหน้าตาของยำตาหวานเนี่ยจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าให้คุณเจนเนี่ยแนะนำเครื่องปรุงก่อนเลยดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะเริ่มแรกนะคะเราก็มาดูกันที่เครื่องปรุงน้ำยำกันก่อนเลยแล้วกันนะคะเริ่มจากเห็ดเข็มทองค่ะ เห็ดฟางซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะเราก็จะต้องนำมาลวกก่อนค่ะต่อไปก็คือพริกขี้หนูสด ต้นหอมผักชี ถัดมานะคะ น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาว น้ำซุป เอาละค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ก็ไปดูเครื่องปรุงที่เราจะใช้ผสมกับผักบุ้งกันนะคะก็คืออย่างแรกค่ะ
ค่ะ
พริกแกงเผ็ดค่ะ เกลือ พริกไทยป่น ผงฟู แป้งสาลี ซึ่งเราผสมกับแป้งข้าวเจ้าไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำมันพืช และสุดท้ายเลยค่ะ หัวใจหลักของยำตาหวานของเรานะคะ ก็คือผักบุ้งจีนค่ะ
โอ้โหเครื่องปรุงเยอะจังเลยค่ะคุณเจนแหมอย่างนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยนะคะคุณผู้ชมแหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราว่าเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ จะนำนี่เลยนะคะ
เดี๋ยวช่วยค่ะ
เราก็จะนำนี่เลยค่ะ พริกแกงนะคะของเราค่ะ ใส่ลงไปในถ้วยนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ
พริกแกงเนี่ยเป็นสูตรของคุณเจนเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นสูตรของเจนเองเลยนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่ๆเลยค่ะ
อืม
ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะตามด้วยแป้งสาลี ซึ่งเราได้ผสมกับแป้งข้าวเจ้าไว้แล้วนะคะ
เราต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ถ้าเกิดผักบุ้ง1กรัมนะคะ เราก็จะใช้แป้งสาลีเนี่ย1ถ้วยค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าเนี่ยครึ่งถ้วยนะคะ จากนั้นพอเราใส่แป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าแป้งกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ รบกวนคุณฟ้าช่วยหยิบน้ำซุปให้หน่อยนะคะ
โอ้ได้เลยค่ะ อื
ได้ยังคะ
ม ได้แล้วต้องใส่ประมาณไหนคะเนี่ย
เอาละค่ะเทมาเลย ก็ประมาณคุณฟ้าเทลงมาเลยแล้วกันค่ะ
เทเลยนะคะ อ่า
พอก่อนค่ะ
พอแล้ว
น้ำซุปเนี่ยเราต้องใส่ทีละน้อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้แป้งของเรานี่เหลวนะคะ
อ๋อถ้าเกิดว่าแป้งเหลวเกินไปเนี่ยนะคะก็จะทำให้ทอดผักบุ้งไม่กรอบ
ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวช่วยเทน้ำซุปให้อีกนิดนึงนะคะ
อ่า พอหรือยังคะคุณเจนอ่า
พอแล้วค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอแป้งเริ่มละลายนะคะ คุณผู้ชม จากนั้นก็ เราก็จะใส่นี่ค่ะ ผงฟูนะคะ
ต้องใส่ผงฟูด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องใส่เพราะว่าเวลาเรานำไปทอดนี่นะคะ แป้งของเราก็จะได้ฟูไงคะ
อืม
ใส่ผงฟูลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ
ค่ะ
จากนั้นก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ
อืม แหมถ้าจะให้อร่อยเนี่ยต้องเป็นเกลือตราปรุงทิพย์ด้วยนะคะคุณเจน
ค่ะ จากนั้นก็พริกไทยป่นเล็กน้อยนะคะ
มันก็จะเห็นว่าอาหารส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาหารที่คุณเจนทำเนี่ยก็คล้ายกับอาหารใต้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามีทั้งพริกแกงเผ็ดนะคะมีทั้งพริกไทยแล้วก็พริกขี้หนูด้วยค่ะ
ใช่แล้วละค่ะ ก็เราจะนำมาประยุกต์กันนะคะ
อืม
เอาละค่ะ ตอนนี้รบกวนคุณฟ้าช่วยตั้งกระทะรอไว้เลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะอ่า อืม
เดี๋ยวก็
น้ำมัน
แป้งเนี่ยเราต้องคนให้เข้ากันให้ดีนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเวลาเราใส่ผักบุ้งแล้วเนี่ย
ใส่
ก็จะได้กรอบทั่วถึงนะคะ
ใส่น้ำมันขนาดนี้ได้ไหมคะ
พอแล้วค่ะคุณฟ้า
โอเค คุณผู้ชมคะน้ำมันเนี่ยก็ต้องร้อนนิดนึงนะคะเพราะว่าผักบุ้งเวลาเราทอดเนี่ยก็จะได้กรอบๆด้วยค่ะ
น้ำมันเนี่ยเวลาเราตั้งไฟนะคะก็ไม่ต้องไฟแรงมากเกินไปนะคะเอาไฟปานกลางก็พอค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้
เอาละค่ะ
ต่อไปคุณเจนจะทำอะไรต่อคะ
จากนั้นนะคะเราก็ นำผักบุ้งค่ะมาใส่ในแป้งที่เราผสมไว้นะคะ
ก็ต้องให้ผักบุ้งเนี่ยคลุกเคล้ากับเนื้อของแป้งที่เราผสมไว้นะคะ
ใช่แล้วละค่ะ
มันจะได้ความเผ็ดของพริกแกงลงไปด้วยใช่ไหมคะ
พอก่อนดีกว่านะคะ
เดี๋ยวฟ้าช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะตอนนี้
หมักทิ้งไว้ ก็สำหรับผักบุ้งนี่นะคะเราก็ไม่ต้องหมักทิ้งไว้ก็ได้นะคะคุณฟ้า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะได้ความอร่อยของน้ำเผ็ดเข้าไปสักนิดก็หมักทิ้งไว้สัก15 นาทีก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ต้องถึง15นาทีค่ะแค่เราคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก็โอเคแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันเริ่มร้อนหรือยังคะคุณฟ้า
ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วล่ะค่ะคุณเจน
อย่างนั้นนะคะน้ำมันร้อนแล้วเรานำผักบุ้งลงไปทอดกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวฟ้าช่วยทอดให้ละกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วระหว่างที่ฟ้ารอผักบุ้งเนี่ยรอทอดผักบุ้งเนี่ยคุณเจนจะทำขั้นตอนไหนต่อไปคะ
ก็จะไปทำน้ำยำเลยนะคะแต่ว่าผักบุ้งเนี่ยใส่ทีละน้อยๆก่อนนะคะเพราะว่าจะได้กรอบทั่วถึงทุกแผ่นนะคะ
ได้เลยค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เจนว่าเรามาทำน้ำยำกันดีกว่าค่ะก็จะเริ่มนะคะตั้งแต่เอาพริกสดค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะมาใส่ค่ะในถ้วย สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชอบเผ็ดก็สามารถใส่มากกว่านี้ได้ค่ะจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยน้ำปลาน้ำมะนาวนะคะ พอประมาณค่ะแล้วแต่ว่าชอบเปรี้ยวหรือเปล่านะคะ
อุ้ย
ได้กลิ่นหอมเชียวค่ะ
ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว คุณเจนคะสีประมาณนี้ได้หรือเปล่าคะ
โอ้โห สีสวย ก็ดีแล้วค่ะคุณฟ้าแต่ว่าคุณฟ้าต้องพลิกทั้งสองด้านนะคะเพื่อที่จะให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านค่ะ
ได้เลยค่ะ
เอาละค่ะเมื่อกี้เราใส่มะนาวไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาใส่น้ำตาลกันดีกว่าค่ะน้ำตาลก็ใส่พอประมาณนะคะไม่ต้องหวานเกินไปค่ะ รบกวนตอนนี้คุณฟ้าช่วยหยิบน้ำปลาให้หน่อยดีกว่านะคะเพราะว่าเจนจะคนไปด้วย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฟ้าช่วยหยิบให้นะคะ แล้วต้องใส่เยอะไหมคะเนี่ย
ก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงมาเลย
หนึ่ง
กลิ่นหอมเชียว
สอง สามค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้คุณฟ้าต้องไปดูผักบุ้งแล้วล่ะค่ะ
อุ๊ยรู้สึกว่าจะเริ่มน่ารับประทานเลยละค่ะ
เอาละค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำซุปนะคะคุณฟ้า
เดี๋ยวฟ้าช่วยหยิบให้ละกันนะคะแต่ขอเอาผักบุ้งขึ้นก่อนนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะไหม้แล้วไม่น่ารับประทานนะคะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ น้ำตาลเนี่ยเราต้องคลุกเคล้าต้องให้ละเอียดในต้องให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดน้ำตาลไม่ละลายเนี่ยมันก็จะเวลาทานก็จะได้ไม่ได้อรรถรสนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะตอนนี้ใส่น้ำซุปดีกว่าค่ะ
น้ำซุปเนี่ย ใช้เยอะหรือเปล่าคะ
ก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงมาเลยค่ะ เอาละค่ะ
อืม
เอาละค่ะพอใส่น้ำซุปเสร็จแล้วน้ำซุปนี้นะคะเราก็ต้อง เอาซี่โครงไก่นะคะมาต้มประมาณ2ชั่วโมงค่ะคุณฟ้า
อ๋อสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านท่านไหนนะคะที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะใช้เป็นพวกซุปก้อนแทนก็ได้นะคะ
เอาละค่ะตอนนี้รบกวนคุณฟ้าช่วยทอดผักบุ้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขอทอดอีกแพรหนึ่งแล้วกันนะคะ
เราก็ ตอนนี้เรานำเห็ดมาใส่กันเลยดีกว่าค่ะ เรานำเห็ดของเรานะคะเห็ดเข็มทองมาใส่เลยค่ะ กับเห็ดนางฟ้านะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ โอ้โหสวยจังเลยค่ะ
สีเหลืองเหลืองนะคะแบบว่า
ตอนนี้
กรอบๆดูน่าจะกรอบๆเดี๋ยวขออีกนิดนึงแล้วกันนะคะ
กรอบ ทั้งสองแผ่นแล้วยังคะ
ตอนนี้น้ำยำเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะคุณเจน แหมผักบุ้งก็
ค่ะใกล้จะได้แล้วตอนนี้รอผักบุ้งแล้วค่ะ
หอม เริ่มหอมน่ารับประทานแล้วเหมือนกันนะคะ
จากนั้นนะคะเราก็นำนี่เลยค่ะ ผักชีต้นหอมนะคะมาใส่ค่ะ
ก็จะได้ช่วยเพิ่มความหอมให้กับน้ำยำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ได้ข่าวว่าคุณฟ้าหลังจากที่ก่อนเข้ารายการคุณฟ้าบอกไม่ค่อยชอบต้นหอมผักชีใช่ไหมคะยังไงเดี๋ยวใส่นิดเดียวแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณฟ้าจะชิมไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ โอ้โหเอาใจมากๆเลยนะคะอย่างนี้มีโอกาสต้องไปทานที่ร้านแล้วล่ะค่ะ
แน่นอนค่ะ ยินดีเลยค่ะเอาละค่ะรู้สึกว่าผักบุ้งเราได้ที่แล้วนะคะยังไงรบกวนคุณฟ้าตักขึ้นเลยแล้วกันค่ะ
ตอนนี้ ได้เลยค่ะ แต่ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึง หอมน่าทานมากๆค่ะคุณเจน
เห็นด้วยค่ะรู้สึกว่า
ตอนนี้ให้เสด็จน้ำ
ขนาดทานมาบ่อยแล้ววันนี้ยังอยากทานเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าคุณฟ้าจะทอดผักบุ้งได้สวยมากเลยค่ะ
โอ้โห นี่ขนาดทำครั้งแรกนะคะเนี่ย
เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาราดน้ำยำกันเลยดีกว่านะคะ
เดี๋ยวฟ้าช่วยค่ะ
คุณฟ้าชอบน้ำยำเยอะๆไหมคะ
ก็ชอบค่ะเอ๊ะเห็นมีเห็ดด้วยคุณเจน
อ๋อก็เพราะว่าเป็นสูตรของเจนเองไงคะรับรองว่าอร่อยค่ะ
โอ้ แต่แปลกนะคะเพราะว่าปกติแล้วเวลาฟ้าไปทาน ยำพวกยำเนี่ยตามร้านอาหารต่างๆนะคะก็จะเห็นน้ำยำเนี่ยก็จะมีพวกต้นหอมผักชีหอมแดงต่างๆแต่ไม่เคยสังเกตเห็นว่าร้านไหนเขาจะใส่เห็ดก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ นี่แหละค่ะสูตรพิเศษของร้านของเราค่ะคุณฟ้าชอบเผ็ดเยอะไหมคะ
อืม ก็ชอบค่ะเป็นคนชอบทานเห็ดอยู่แล้วปกติอยู่ที่บ้านก็เนี่ยค่ะเข้าครัวก็จะทำเอาเห็ดมาทำโน่นทำนี่เอามาผัดกับน้ำมันหอยบ้างอะไรบ้าง
โอเคค่ะ ค่ะ
ก็ได้ความอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
โอเคใส่เห็ดละค่ะและนี่ก็คือยำตาหวานของที่ร้านของเราค่ะ
โอ้อุ๊ยหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ
คุณฟ้าไม่ระวังนะคะ
โอ้ ยพลาดไปนิดเดียวค่ะ แหมหน้าตาน่าทานอย่างนี้
อือฮึ อย่างนี้ต้องรบกวนให้คุณฟ้าชิมดูแล้วนะคะว่ารสชาติอาหารเนี่ยจะถูกปากหรือเปล่าค่ะ
งั้นฟ้าขออนุญาตชิมเลยละกันนะคะแหมเขาบอกว่ารอเวลานี้มานานแล้วละค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ขอชิมเลยละกัน
ตอนนี้รู้สึกว่าคุณผู้ชมก็รู้สึกว่าจะอยากทานเหมือนกันนะคะ
กลิ่นหอมของน้ำยำหอมมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อืม ร้อยจังหู้ค่ะแหมเข้ากับคอนเซปต์ของรายการเรามากๆโอ้โหอร่อยจริงๆค่ะทานแล้วเนี่ยได้รสชาติความอร่อยของน้ำยำค่ะแล้วก็ผักบุ้งเนี่ยก็กรอบด้วยแหมอร่อยสักขนาดนี้คุณเจนต้องบอกแล้วล่ะค่ะว่าร้านของคุณเจนเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
อืม ก็สำหรับบ้านของเจนะคะก็ตั้งอยู่ที่หลังสถานีวิทยุชุมชนค่ะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนั่นเองค่ะ
แหมถ้าเกิดว่าจะจองโต๊ะเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะ
ก็สามารถโทรมาจองได้ที่หมายเลขนะคะ 029545330 ค่ะ
แล้วร้านของคุณเจนเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็วันปกตินะคะเราก็จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงไปจนถึง 3 ทุ่มค่ะส่วนวันหยุดนี้เราก็จะเปิดไปจนถึง 5 ทุ่มด้วยกันค่ะ
เอ๊ะมีส่วนลดให้หรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โหถ้าเกิดบอกว่ามาจากร้าน มาจากรายการร้อยจังฮู้เนี่ยรับรองว่าเจนลดให้ 10% เลยค่ะ
โอ้โหดีใจจังเลยเอาไว้คุณผู้ชมนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาทางรายการของเราได้นะคะไปทานร้านคุณเจนร้านครัวรักบ้านเกิดนะคะแหมก็ได้ส่วนลดไปตั้ง 10% เลยละค่ะแหมอย่างนี้ลดให้ฟ้าหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้แน่นอนเลยค่ะคุณฟ้าเนี่ยอาจจะลดพิเศษได้อีกนะคะ <laughs> ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะไปกินเยอะๆเลยทำอาหารอร่อยๆด้วยนะคะ เอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเจนมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาแนะนำเมนูอาหารให้กับเราแล้ววันนี้ค่ะฟ้ามี gift set จากทางรายการนะคะมอบให้คุณเจนด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะ มาม่าปลากระป๋องตราปลายิ้ม ผลิตซอสภูเขาทอง น้ำตาลทรายมิตรผลผลิตภัณฑ์ตราง่วนเชียงและเกลือปรุงทิพย์ค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับรายการร้อยจังโฮได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีค่ะเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ